แฟนๆ ถึงกับตกใจก๊อต จิรายุ โพสต์อินสตาแกรมลาบทกรมพระราชวังบวรในละครพรหมลิขิต บอกมาน้อยแต่มานะ ขณะที่ FC บอกกลับมาก่อน มาน้อยแต่ร้อยมีม เมื่อวันที่ 20 ตุลาคม เรียกว่าเรตติ้งพุ่งไม่หยุดกับละครพีเรียดพรหมลิขิต ซึ่งเพิ่งออกอากาศไปได้ EP 2 แต่ก็ขึ้นเทรนด์ติดอันดับหนึ่งในทวิตเตอร์และเรื่องราวได้เข้มข้นขึ้น เมื่อได้มีการเปิดตัวนางเอกของเรื่องพุดตาน ซึ่งเป็นวิญญาณของการะเกดที่เข้ามาอยู่ในร่างของเด็กหญิงวัย 8 ขวบแทน หลังจากได้เสียชีวิตไปพร้อมกับพ่อและแม่ในอุบัติเหตุรถชน กระทั่งเวลาผ่านไป หนูน้อยได้โตเป็นสาว และเป็นนักจัดสวน และไปขุดดินในสวนที่อยุธยา เจอคัมภีร์กฤษณกาลีก่อนร่างพุดตาน วาร์ปข้ามภพย้อนไปสมัยอดีต ซึ่งเรื่องราวเข้มข้นไปทุกขณะ ชวนให้ติดตาม แต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับตกอกตกใจ เมื่อก๊อต จิรายุ ตันตระกูล นักแสดงหนุ่มมากฝีมือและเป็นตัวละครเด่นที่รับบทบาทกรมพระราชวังบวร ได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมว่าข้าพเจ้ารับบทกรมพระราชวังบวร กราบลาท่านผู้ชมไปเพียงแต่เท่านี้ขอรับ ขอให้สนุกกับละครพรหมลิขิตต่อไปเถิด มาน้อยแต่มานะทำเอางานนี้แฟนๆละครถึงกับบ่นกันอุบว่า เสียดายมากและขอให้กลับมาก่อน หรือมาน้อยแต่ร้อยมีม